ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาตัวหมากไปเล่นกับกระดานไม้ อันนี้ผมแนะนำมันโอเคมาก ถ้าคุณจะไปเล่นกับกระดานไม้อัด อันนี้ผมก็แนะนำโอเคมาก แต่อย่าเอามาเล่นบนกระดานนี้เลย มันใช้ไม่ได้จริง นี่ ชุดหมากรุกไทยชุดเนี่ยผมจะบอกให้ก่อนนะครับว่ามันเป็นของหมากรุกไทยชนิดสะสม และอีกไม่นานเนี่ยก็จะเป็นชุดหมากรุกไทยมาตรฐานแข่งขันนะครับ ชุดหมากรุกไทยชุดนี้ครับจะประกอบไปด้วยกล่องนะเป็นกล่องแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ ด้านบนเนี่ยจะสลักโลโก้บริษัทปตท.ครับทำไมต้องสลักโลโก้บริษัทปตท.ด้วยเพราะว่าครั้งหนึ่งปตท.เนี่ยเขาเคยจัดงานแข่งขันนะครับปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยครับแล้วเขาได้ทำชุดหมากรุกชุดนี้นะเป็นของที่ระลึกนะครับในงานนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างหน้าข้างหลังเป็นยังไงข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็น เหมือนประวัติที่มานะครับว่าชุดหมากรุกไทยชุดนี้เนี่ยเป็นมายังไงก็จะมาจากศิลปินท่านหนึ่งแล้วก็มาจากบริษัทปตท.อย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะ เดี๋ยวมาดูทางด้านของด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับวิธีการใช้เนี่ยให้คุณเลื่อนนะครับบานพับตรงนี้ออกมานี่แบบนี้เลยชุดหมากรุกไทยปตท.ครับจะมีบานพับแบบนี้ ด้านในจะมีซองกันชื้นนะครับคุณผู้ชมแบบทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุดหมากรุกไทยพลาสติกนะครับแต่จะเป็นพลาสติกเกรด PE อย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนื้อของพลาสติกเนี่ยจะไม่เหมือนเนื้อกับตัวหมากที่เราสัมผัสอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับไอ้พวกนี้จะเป็นตัวหมากรุกแบบธรรมดานะครับแต่ว่าไอ้ตัวปตท.ตรงเนี้ยทั้งสีนะครับทั้งการหลอมเนี่ยมันจะไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่านะครับหลังจากที่คุณเปิดมาแล้วนะครับคุณจะเจอด้านในเนี่ยจะเป็นตัวหมากนะครับแล้วก็จะมีกล่องเก็บแบบนี้นะวิธีการใช้ก็คือ อันส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นกระดานไอ้สองบานพับเนี่ยจะเป็นกระดานนะครับวิธีการใช้ให้คุณเนี่ยครับเอาตัวกระดานเนี่ยมาต่อกันแต่มันยังต่อกันไม่ได้ครับมันจะมีเทคนิคการต่ออยู่วิธีการต่อเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับใช้วิธีการนี่ งอแบบนี้ก่อนนะครับให้มันประกบกันและ ปล่อยมันลงมาแบบนี้ ก่อนจะไปดูตัวหมากกันเนี่ยเดี๋ยวมาวัดไซส์ขนาดกระดานกันก่อนนะว่าขนาดเท่าไหร่นะ ขนาด34นะครับ34เซนติเมตรคูณกับ34เซนติเมตรนะครับในส่วนของช่องตารางเนี่ยเป็นเท่าไหร่เอ่ย ช่องตาราง 3.5 นะครับราวๆ 3.5 ซึ่งเป็นช่องตารางที่ถ้าเราจะเอามาซ้อมเอามาเล่นจริงจังมันใช้ไม่ได้นะ แต่ตัวหมากมันใช้ได้โดยส่วนใหญ่ลูกค้าผมซื้อไปเนี่ยก็จะซื้อไปใช้กับกระดานไม้นะหรือไม่ก็กระดานไม้อัดนะประมาณนี้ไอตัวกล่องเก็บก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวหมากมาลงให้ดูดีกว่านะว่าตัวหมากเนี่ยเป็นยังไงตัวแรกนะครับก็คือม้านะม้าลักษณะประมาณนี้นี่ หมากรุกเนี่ยเวลาดูเนี่ยเขาจะดูกันเรื่องของม้านะว่าถ้าม้าสวยส่วนใหญ่ชุดหมากรุกแม่งสวยหมด อันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับนี่อันนี้เรือนะนี่ เห็นไหมนี่คือเรือนะครับ เรือก็สวยเหมือนกันเรือก็ไม่ได้แย่นะขุนก็จะประมาณนี้นะ โอเค นี่ก็เป็นโคนนะครับโคนเดี๋ยวโคนมาลงให้นะอันนี้ก็จะเป็นเม็ด เบี้ยของเขาเนี่ยลักษณะของตัวเบี้ยเนี่ยผมค่อนข้างถูกใจมากนะเพราะว่าเบี้ยหมากรุกไทยปกติเนี่ยจะเป็นเบี้ยลักษณะนี้นะไม่ว่าจะเป็นชุดพลาสติกอันไหนก็ตามซึ่งเวลาการใช้งานจริงเนี่ยเราหยิบค่อนข้างยากเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมแบบลองเก็บมาคิดวิเคราะห์ดูนะพอมันเป็นเบี้ยของปตท.เบี้ยมันตัวใหญ่มันทำให้เราจับแล้วก็ถนัดมือมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเบี้ยนะ ในกล่องเนี่ยเขาจะแถมเบี้ยมาให้นะครับฝั่งละ1ตัวนะกันคุณทำเบี้ยหาย นี่ ปั๊บ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวสีขาวเนี่ยเขาจะออกแบบครีมๆหน่อยนะครับมันจะไม่แบบขาวล้วนนะมันจะไม่ได้ขาวล้วนแบบนี้อันนี้คือตัวหมากแบบขาวล้วนนะนี่ อันนี้คือขาวล้วนอันนี้ตัวหมากแบบครีมๆหน่อยนี่ปตท.เป็นงี้นี่ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ เดี๋ยวมาดูฝั่งสีแดงบ้างนะครับดูความสวยของมันก่อนนะครับ ว่าสีแดงเนี่ยมันสวยขนาดไหน ตรงมุมกระดานเนี่ยเขาจะมีสลักโลโก้ของบริษัทปตท.ด้วยนะว่าเป็นกระดานของแท้เนี่ยก็จะมีสลักแบบนี้นะครับ ตัวหมากเนี่ยการหลอมเนี่ยมันจะไม่เห็นแบบร่องรอยความผิดพลาดเลยนะ เบ้าหลอมเขาดีมากนะครับ นี่เป็นเรือนะครับและตัวสุดท้ายเป็นม้านะเหลือเบี้ยอีก2ตัว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นี่เบี้ย2ตัวนะครับ นี่อันนี้ก็จะเสร็จแล้วอันนี้ผมตั้งตัวหมากให้เรียบร้อยนะเป็นกระดานและชุดหมากรุกไทยปตท.นะครับอย่างที่ผมบอกตัวกระดานเนี่ย มันทำให้เราดูตัวหมากไม่รู้เรื่องนะครับหลายคนยังไม่ชินกับตัวหมากชุดนี้แน่นอนครับว่า ถามว่ามันมองยากไหมถ้าเกิดว่าคุณเล่นครั้งแรกมันมองยากแน่นอนนะครับมันไม่มีอะไรที่คุณ จะสามารถมองได้ง่ายๆเวลาคุณเปลี่ยนชุดหมากรุกนะไม่ว่าจะเป็นชุดไหนชุดไม้ชุดงาช้างชุดแกะสลักคุณมองยากหมดนะครับแต่ต้องค่อยๆเล่นไปก่อนแต่รับรองครับว่าชุดนี้คุณสามารถเล่นได้แต่จะไม่ได้เล่นบนกระดานอันนี้แน่นอนครับกระดานอันนี้ผมคิดว่ามันใช้ไม่ค่อยได้จริงอันนี้ผมตินะเพราะว่า มันเหมือนกับเราเอาไปพกพาเล่นแบบปิกนิกเล่นตามต่างจังหวัดมันพอได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาตัวหมากไปเล่นกับกระดานไม้อันนี้ผมแนะนำมันโอเคมากถ้าคุณจะไปเล่นกับกระดานไม้อัดอันนี้ผมก็แนะนำโอเคมากแต่อย่าเอามาเล่นบนกระดานนี้เลยมันใช้ไม่ได้จริงนี่ มันดูแล้วมันดูยากๆมากใครเข้าไปเล่นเนี่ยตัวหมากเล่นอยู่บนกระดานช่องละ 3.5 เซนบ้าไปแล้ว 4.5 เซนเนี่ยผมว่ากำลังดี 4.5 ถึง 5.5 คือ ช่วงที่ตัวหมากตรงนี้เล่นได้แต่ถ้าเป็น6เซนติเมตรเนี่ยช่องตาราง6เซนติเมตรผมไม่แนะนำแล้วว่ามันใหญ่เกินไปนะครับสัก 4.5 ถึง 5.5 โอเค เรียบร้อยหมดทุกกระดานเล่นได้นะครับตัวหมากชุดนี้เนี่ย ถ้าคุณดูใกล้ๆเนี่ยเบ้าหลอมเนี่ยเขาแบบทำมาดีมากมันจะไม่เหมือนกับตัวหมากพลาสติกธรรมดาที่เขาหลอมเนี่ยแล้วมันจะมี error ของการหลอมอยู่เห็นไหมมันจะมีแบบพลาสติกเกินมาอะไรเงี้ยซึ่งตัวปตทเนี่ยไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาชุดหมากรุกไทยปตทเนี่ยไปเรียงบนกระดานไม้ดูไหมอยากลองดูไหมเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเรียงบนกระดานไม้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนี่เอากระดานไม้ง่ายๆมาเลยนะเป็นกระดานไม้สักนะครับช่องขนาดประมาณ 5.5 เซนนะเดี๋ยวผมขอวัดแป๊บหนึ่งนะว่ามันช่องกี่เซนนะเดี๋ยวให้ข้อมูลผิด 5.5 เซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นขนาดที่ผมแบบ ให้ไว้แบบกำลังดีนะเป็นช่องแบบนี่อย่างนี้ แล้วตัวหมากมาวางนะนี่ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าชุดหมากรุกไทยชุดนี้มันเหมาะกับใครบ้างนะครับหมากรุกไทยชุดนี้มันเหมาะกับคนที่อยากจะสะสมหมากรุกไทยอยากที่จะใช้เป็นตัวหมากรุกไทยในการซ้อมเพราะเร็วๆนี้เนี่ยชุดหมากรุกไทยชุดนี้ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐานแข่งขันนะมันเหมาะกับเป็นตัวที่เรา เก็บสะสมแต่ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวมาแว่วๆว่าเดี๋ยวจะใช้ในงานแข่งขันด้วยนะอันนี้ก็จะกลายเป็นมาตรฐานแข่งขันทันทีนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับก็สามารถหาซื้อกันได้ค่าตัวเขาไม่แพงครับ650 บาทรวมค่าจัดส่งเท่านั้น650 บาทเนี่ยได้ทั้งตัวหมากได้ทั้งกระดานได้ทั้งกล่องเก็บนะครับก็คือได้ทั้งกล่องเนี่ยทั้งกล่องนะครับได้กระดานที่ผมบอกว่าใช้ไม่ได้จริงด้วยเนี่ยไอ้กระดานตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชม นี่กระดานตัวนี้ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะครับในชุดหมากรุกไทยปตท.อยากได้เก็บไว้สะสมเอามาเล่นกับกระดานไม้เล่นกับกระดานไม้สักเล่นกับกระดานพลาสติกของคุณเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ครับที่ใต้คลิปเลยที่ LINE @makrukthai ครับในช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้หรือในเพจ ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฆราวาสผู้ใฝ่รู้รีวิว EP ที่ 2 ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้ EP หน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรกันอีกเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ @makrukthai ได้เลยครับ